กิจเข้าไปดำเนินการตรวจสอบในพื้นที่ใด แล้วก็มีการกระทำผิด วาระต่อไปนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับหลายๆหน่วย อันนี้ก็เพียงแต่ว่าแจ้งในเบื้องต้นสำหรับว่า
ผมผมจะ เลยยืดเวลาไปวันที่สิบสองนะครับ แบ่งส่วนละการที่รับผิดชอบตามภารกิจที่แต่ละส่วน
จำหน่ายสุราจะต้องมีระเบียบขั้นตอนต่างๆอย่างไรใครตรงนี้เพื่อให้ส่งให้อำเภออำเภอจะได้ใช้ในการประชาสัมพันธ์ได้เช่น
อบายมุขสร้างสุขสังคมร่วมกันนะครับ แล้วก็รายงาน ภายในวันที่สิบสอง
ที่ทางท่านนายอำเภอและทางผู้กำกับสถานีตำรวจภูธร ทุกแห่ง ภารกิจตามพระราชบัญญัติสถานบริการพศสองพัน แล้วก็ช่วงที่สอง สิบเจ็ดนาฬิกาถึงยี่สิบสี่นาฬิกาซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีพวกที่ รวมถึง ผู้ประกอบการที่เป็นแหล่งอบายมุข
การกำหนดนโยบายก็กำหนดมาตั้งแต่ระดับกระทรวง ซึ่งหน่วยเหล่านี้ครับเป็นผู้ที่ถือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแหล่งอบายในระดับอำเภอครับ คนที่เป็นตัวหลักก็คือนายอำเภอในระดับอำเภออำเภอซึ่งท่านวัฒนธรรมจังหวัดได้พูดถึงเมื่อสักครู่ นะครับ นั่นคือขั้นตอน
สิบสอง ถ้าไม่งั้นก็เราก็ต้องมีการไปแจกเอกสารต่างๆให้เขา
เอ่อจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากการที่
ขั้นตอนที่สองนะครับ เรื่องการสร้างความเข้าใจในนโยบาย
ผมไม่แน่ใจว่าทางผู้กำกับได้ ได้เข้าร่วมด้วยวันนั้นไหม
บริการในอำเภอเคยมีการรวบรวมไหม การเปิดปิดก็เป็นไปตามเวลาที่กำหนด การ นะฮะ ถ้าดูในส่วนของสรรพสามิตเองนั้นก็จะมีให้ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้ก็เป็นเรื่องการสั่งการให้ทางอำเภอ
เปิดเสร็จมันก็จะมีเหล้ามีอะไรตามเข้ามา แล้วมีผู้หญิงมานั่งเลยซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆแล้วพรบนั้นผม
ซึ่งท่านนายอำเภอกับผู้กำกับเนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับทุกกฎหมายอยู่เลยนะครับ เกี่ยวกับการจัดระเบียบ
กราบเรียนท่านประธานและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ มีกฎหมายอยู่ฉบับหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทางของสำนักงานวัฒนธรรมก็คือพรบภาพยนตร์และวิดี